อันนี้แม่ชดเชยให้นะคะนี่นะคะ
นี่
ชดเชยให้ลูกค้านะพี่บ่าวลูกค้าส่งรูปมาให้ดูแล้วว่าตอนนั้นมันพูหนึ่งมันไม่สวยไม่เป็นไรเอารูปมาให้ดูเดี๋ยวมีคนตอบอยู่ใช่ไหมว่าเขาก็จะชดเชยให้ใช่ไหมค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะมีอยู่ค่ะ
โอเคนี่เนาะสวยๆเนาะ
ครับ นี่มันภูไม่สวยหนึ่งภู
อันนี้ใช่ไหมลูกอันนี้กิโล
จ้ะห้าโลแปดจ้า
จ้าจ้า ถ้ามันล้นก็ใส่เป็นสองกล่องนะลูก
ได้จ้า
วันนั้นซื้อไปเป็นลูกเหรอลูกไม่ได้ปอกเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าวันที่หนูมาซื้ออ่ะมันยังไม่สุกอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อซื้อไปเป็นลูกเหรอคะ
ใช่ค่ะก็เลยซื้อไปสองลูก
อ๋อ เอาอันนี้ปอกไปเลยใช่ไหมอันนี้ปอกไปเลยเนาะปอกไปเลยสวยๆเลย
ค่ะ
โอ้โห
ลูกค้าก็น่าจะเข้าใจอยู่หรอกบางทีมันอยู่ข้างในแม่ค้าก็ไม่เห็นเนาะเราไปปอกเองเราก็มีรูปมีอะไรให้ทางร้านเขาดูเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ครับปอกเอง ไม่เป็นไรลูกค้า แต่ลูกค้าประจำนะครับแวะมา อุดหนุนแม่ค้าก็ เปลี่ยน ถ้าภูไม่ดีก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ ร้านเจ้อ้อมก็รับประกันเนื้อ
สวัสดีค่ะ
เอาเนื้อห่ามอาจารย์
เอาเนื้อหามนะคะ
จ้า
พี่ตั้ม ค่ะ
เอ้า อะไร ห้าร้อย
จริงเหรอ
โอ้
ป้า ช่องหนูเหรอ
น้องหนู
อุ้ยหนูหนูจะมาเกาะกระแสไม่ได้นะเป็นเลิศในช่องตัวเองคนดูห้าร้อยกว่าเฉยเลย
นะครับ <laughs> เอฟ ซี สวัสดีเอฟซี
ฮัลโหล
ด้วยครับผม
เดี๋ยวกล่องแค่ปะ
เท่าไหร่คะ ห้าโลแปดหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เนี่ยก่อนไหม
อีกหนึ่งคิว
อะไรนะเอาก่อนไหมนม เอาก่อนขอบคุณในแพ็คมาร้านลูกสักครู่นะคะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พันหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
หลังบ้านก็รับออเดอร์รัวๆเลยนะครับ ในแฟนเพจ ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านนะครับเนี่ย
เอานมมาเสิร์ฟเอานมมาเสิร์ฟแล้ว ไม่ได้เห็นหน้าสดเจ๊อ้อมก็ตอนนี้แหละนะ
<laughs> เอานมมาเสิร์ฟ กินนม
เจ๊วันนี้แพ็คขายหน้าร้านกี่ห้าเก้าเจ๊ สักครู่นะคะแป๊บนึงนะลูกค้า
เป็นเนื้อล้วน แตะได้แล้วครับ
ขออนุญาตดื่มนมแป๊บนึง
แตะเบิ้งได้เลยครับผม แตะดูได้
จะเข้ากล้อง
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
จ้าจ้า
เดี๋ยวรอแป๊บนึงอีกคิวหนึ่งครับพี่
แป๊บเดียวสองลูก
เดี๋ยวให้พี่
กรอบนอกนอกและอีกหนึ่งคิวเนาะ
ครับอีกหนึ่งคิว อีกหนึ่งคิว
ขอบคุณลูกค้าหรือยังลูกขอบคุณนะคะลูกค้าขอบคุณค่ะ เปิดลกตากันหมดเลย
นี่
หน้าสดหน้าสด พี่คะก็ก่อนนั่งข้างในให้พี่ก่อนเอาของ
<laughs> นี่ชอบเป็นลูกเนี่ย
เอาหามหน่อยนะน้องไม่ต้องใหญ่มาก
ห้ามห้าม ห้ามห้าม ลูก
งามที่ลูก
ประมาณไหนครับเดี๋ยวหา
ว่า
เดี๋ยวให้แม่ค้า <coughs>
เด็กนั้นแม่พอแล้ว เด็กนั้นแม่พอแล้วเสียงกินเถอะ
อุ้ย
ก็ได้มั้งลูก นี่ก็ได้มั้งลูก
นี่ลูกนี้ครับ พอดีนะ <laughs> ไม่ต้องใหญ่มากอ๋อ
เออนั่นแหละไม่ต้องใหญ่มากคนเดียว
กินคนเดียวครับ
ดูหุ่นลูกค้าด้วยนะแม่ค้าจะจับแต่ละลูกก็ดู
เออ
พี่ใส่ใส่ถุงสวมนิ้วดูก่อนก็ได้ครับ
หุ่นลูกค้าด้วยนะ จ้าจ้า
ว่าว่า
เอาลองนิ้วเฉยๆก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ลองนิ้วเฉยๆก็ได้
จ้า
พี่แข็งกว่านี้ได้ไหมอันนี้มันนิ่มเออ
แทงวันนี้ได้ได้
อ๋อ ลูกนี้นิ่มพอดีทาน
อืม
นี่ค่ะ
อันนี้มันตายไปเลยอ่ะมันแข็งไปเลยอ่ะพี่
ใช่ไหมก็
กรอบใช่ไหม
นี่สุกปะ สุกไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยดูดิอ่ะพี่กิน
แข็ง
อันอันนี้เหมือนมันยังไม่สุกเลยอ่ะ
กรอบกรอบเออนี่กรอบไป
เอออันนี้เออ
ครับมันนิ่มกรอบไปครับ
ใช้ลองลูกนี้ไหม
จ้าได้ได้ได้ เอาไหมไหม อ่าอันนี้น่าจะนุ่มในดิ้นๆอยู่
โอเคอันนี้ก็ได้
โอเคเอาหนูช่างให้ลูกค้าหน่อย
อืม
ลูกค้าก็เอาห่ามๆเหมือนกันใช่ไหมคะ
เอากรอบนอกนุ่มในจ้ะ
กรอบนอกนุ่มในลูกไม่ใหญ่เนาะ
จ้ะ
สี่โลเก้าค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
สี่โล
ห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าแกะก่อนลูกค้าลองดูค่ะ เดี๋ยวให้น้องหยิบให้จ้ะ
เอาพี่นะเดี๋ยวรบกวนลูกค้า
หรือเปล่า
เผื่อไม่ได้ไงจะได้ไม่ต้อง
ครับ มีเยอะครับวันนี้เลือกได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าคัดให้
เอาแข็งกว่านั้นเนาะแข็งกว่านั้นลูกเมื่อกี้ลูกสองลูกเมื่อกี้อัน นั่นด้วย
เพราะความอยากกินทุเรียนเจอมอไซค์ชนรถเลยเปียก
อุ้ย
เหรอ
อืม
พี่จอดอยู่ไหน
ก็หนูไปกลับตรงนู้นใช่ไหมก็คือจะจอดแถวนั้นแล้วทีเนี้ยเนี่ยอย่างปิกอัพเนี่ยเขาจอดแล้วให้หนูเลี้ยวเข้า
ครับ ครับ
แล้วหนูก็หักรถเลี้ยวมอเตอร์ไซค์พุ่งมา
โอ้มอไซค์เขามาจอดให้เรา
ไม่ได้เขาไม่จอดไงแล้วหนูก็ไม่เห็นเขาด้วยเพราะปิกอัพเนี่ยเขาจอดให้เราเลี้ยวเข้าอย่างเงี้ยหนูก็เลี้ยวไงแล้วเขาก็ปึ๊บ
ครับ ครับ
ดูหนูวนไปนู่นไปจอด
โอ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรได้ทุเรียนอร่อย
คนคนไม่เป็นอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ใช่เขาไม่แค่คนไม่เป็นไรแต่เขาว่าพ่วงคนมาดีว่าแบบตรง
อ๋อ
มาชนช่วงข้างๆประตูหนูอะประตูหนูก็ปุบไปใช่ป่ะแล้วเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่เขาก็ถามว่าอ่ะแล้วแล้วแบบหมายถึงว่าพี่เอาไงเราก็บอกอ่ะจะเรียกตำรวจไหมอะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ ครับ
เงงเงงงงอยู่เขาบอกอ่ะ
เขาก็คงรู้ว่าเขาผิดเลย
ไม่เป็นไร
เออ
มั้ง
ครับ
เขาบอกว่าเขามาทางตรงอะพี่หนูบอกอันนั้นเราก็เข้าใจว่าคุณมาทางตรงอยู่แล้วเพราะรถมันจอดให้เราเลี้ยวอะแล้วเราจะรู้ไหมอะคุณพุ่งมา
ครับ
ปืด
ที่จริงคันหน้าจอดเราก็ต้องชะลอบ้างเลยเนาะ
เออใช่เพราะเขาเห็นอยู่แล้วว่ารถตจอดต่อกันอยู่อย่างเงี้ยพี่หนูตกใจหมดเลยอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าเรียกตำรวจมาบอกงั้นไม่เอาบอกต่างคนต่างซ่อมแล้วกันนะเออ
<laughs> ครับ
ไม่รู้ต่างคนต่างซ่อมก็ต่างคนต่างซ่อม เราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วว่าแต่แบบอืม งงเลยอ่ะว่าอยากกินทุเรียน
ครับ
ตั้งใจมาซื้อทุเรียนเหรอคะ
ก็หนูมาจากตรงบางนานู่นน่ะพี่
วันหลังก็แวะๆมาจอดหน้าร้านก็แถวนี้นะลูกค้าเนี่ยแวะๆมาจอดแถวเนี้ยใช่ก็ปีนนี่แหละปีนขึ้นฟุตบงฟุตบาทไป
มันเนี่ยรถมันติดอย่างเงี้ย ไม่หนูว่าจะปีนไปนู่นนั่นแหละแล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะมันไม่ไปจอดนู่นไกลด้วยอ่ะกลางร่มมาเลยไม่รู้ว่ารถติดด้วยวันเนี้ย
อืม
คนออกไปเที่ยว
เออวันเนี้ยรถเยอะมากเลยอ่ะถ้ามาซื้อวันธรรมดาน่าจะแบบคนไม่แบบแน่นขนาดนี้นะพี่
วันธรรมดาก็จอดรถฝั่งตรงข้ามนี่เป็นลานจอดรถนะลูกค้า
เออใช่อืมแต่ทีนี้ด้วยความที่เขาตั้งขายของ
แต่ว่า แต่ว่าเสาร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดนัดจะจะจอดไม่ได้ต้องไปจอดหลังหลังตลาด
ใช่ หมอลูกเลยด่าผมว่าความอยากกินทุเรียนด้วยนะขับรถมาตั้งไกลแล้วไม่ใช่
ที่เห็นอะไรเห็นในคลิปเหรอคะ
เห็นสิ
เห็นในคลิปเหรอ
ค่ะ
ลูกค้าตามใน
เห็นใน
ลูกค้าก็
คลิปใน
ยูทูบอ่ะก็
เขาไปช่วยลง
ยูทูบ
เลยอยาก
โอ
เยอะเลยครับผม
มาซื้อ
้ลูกค้ามาถ่ายบางทีก็มียูทูบเบอร์มีอะไรมาถ่าย ทุเรียนยูทูบเบอร์มาถ่ายวันนั้นพี่บ่าวประเทศจีนมาถ่ายโอ้ยคุยกันก็ไม่รู้เรื่อง
อ๋ออ๋อครับ
เหรอ
<laughs>
ไอ้มือกล้องก็อุ้ยหัวใจจะวายหล่อซะเหลือเกิน <laughs> ยิ้มอย่างเดียวเลย ประเทศจีนบางทีเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับครับ
เขาก็พูดแต่ภาษาเขา เรียบร้อยแล้วลูก
อันนี้ตอนนี้ทุเรียนที่ไหนคะทุเรียนเนี้ย
ตอนนี้เป็นทางภาคใต้ค่ะเป็นของชุมพร
อ๋อ
ชุมพรครับวันเนี้ย
ตรงนี้เนาะลูกค้าเนาะ
โอ้ลูกแบบใหญ่
ครับ
ขอบให้นะ
ลูก
ๆจะกินกี่วันหมดวันนี้คนเดียว
ก็สวย สวยเนาะน่ารักตะมุตะมิดีจังเลย
<laughs> ครับ
เออลูกใหญ่ๆแบบ
ทานคนเดียวเหรอคะอ๋อแต่เนื้อแบบนี้อยู่
ใช่
ครับ
ได้หลายวันค่ะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย ทานวันละเม็ดละเม็ด
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน่ารักมากมายลูกค้าอยู่ที่ไหนก็มา เหมือนในคลิปไหมคะ
เมื่อ
ค่ะ
เหมือนเลยใช่ไหม
เหมือน
ด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ดูคิวต่อไปนะครับผมคิวนี้ก็จัดเต็มอีกแล้ว
โอ้พี่บ่าวนี่มากับดวงเนาะพี่บ่าว
นะครับ ปังปังทุกวันเลยครับผม
ปังปังทุกวันเลยพี่บ่าวมีของดีแน่นอนเลย
ปังปังทุกวันทุกคลิป
สักครู่นะคะ ได้จ้ะ
เก้าร้อยโหย
โอ้ เจ้าคือดังแท้เจ้า ผู้ติดตามถึงพันเหรอเจ้าคือไลฟ์สดได้เหรอโอ้
สามพัน
ใน TikTok ป่ะครับ
แมนช่องของเราโทรศัพท์เรา
อ๋อ
ของเจ้ามันไรจะมาฟังบนเย่คุณมัน
ใช่ใช่
เอาไหม
อดไว้ก่อนอดไว้ก่อน เดี๋ยวภาษีเข้าเยอะเกินไม่ไหวไม่ไหว
มีเข้าด้วยเหรอครับ
ดาบ ดาบสองคม
อ๋อใช่ใช่ครับ
แม่พันหนึ่งแล้วนะ
โอ้
<laughs>
สวัสดีก่อนสิลูกสวัสดีนะคะนี่ช่องของแม่นะไม่ใช่อันนี้แม่หนูนะแต่เป็นช่องของหนูอะไรเงี้ยบอกลูกค้าหน่อย
สวัสดีสวัสดีสวัสดีขอบคุณ <laughs> อ่า
เพิ่งเคยไลฟ์ครั้งแรก
เหรอไลฟ์ครั้งแรกเหรอไลฟ์ครั้งแรกก็ปัง
ค่ะ
ได้
เลย
ฟัง
นั่นน่ะโอ้ยดาวดอกของขวัญขึ้นเต็มเลยใส่มงกุฎมงกุฎให้แม่ค้าอีก
อืม ติดตามในในไลฟ์สด ในช่อง TikTok นะครับผม
อันนี้ไม่สวยเดี๋ยวเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้นิดนึงนะลูกค้าตัวเอาภูเล็กมาเปลี่ยนให้ลูกค้าหน่อย มีไหมคะเปลี่ยนให้นะคะ
ภูภูไหนไม่ดีเจ้อ้อมก็เปลี่ยนให้เลยนะครับผม
ไม่ดีนะจ้าให้ลูกค้าดูลูกให้ลูกค้าดู
ให้ภูเลย เปลี่ยนไปเลย ปังปริเย่ไปเลยนะครับผม
ซื้อไปตอนไหนล่ะ
ไงสองลูกไง เรากินกันสองคนอ่ะได้ไหมลูก
โอ้เป็นทั้งสองเลยเหรอ
เพราะว่า
เหรอ อืมทั้งสองไม่ใช่ แล้วแต่แล้วแต่เราก็ดูตามภาพ
มาแล้วทางนั้นอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องก็คือจะมาความหมายน่ะ
เออก็แล้วแต่เขาก็ไม่ต้องคุยต่อไง เขาบอกมันแข็งแล้วลูก
ปังปังกรอบกรอบ
โอ้เยอะนะเนี่ย
เรียบร้อย
ลูกค้าสุกเนาะลูกเล็กลูกใหญ่จ้า
เอาทุเรียนไหม
ทำเนื้อแบบไหนคะ
เอานิ่ม
เอาสุกพอดีลูกเล็กลูกใหญ่คะ
นิ่ม
ลูกใหญ่ค่ะ
คิวต่อไปเออ
ลูกใหญ่ก็นี่แล้วลูกใหญ่
กรอบ นิ่ม
โอ้แข็งพี่บ่าวเสียดายจังเลย
แข็งอ๋อ ลูกนี้จะแข็งไป
แข็งแข็ง
ได้ไหมครับ อืม
เอาทุเรียนไหม
ลูกค้าลองหนูให้ลูกค้า
แตะดูก่อนได้เลย
เดินไปกันน่ารัก
ก่อนนะจ๊ะ
ถูกไหมลูกค้า ยิ่งกว่านี้
อ๋อ
เอาทุเรียนไหม กินทุเรียนไหม
เอา
ได้ยินค่ะ ฮัลโหล ได้ยินได้ยิน เอาทุเรียนไหม
ย่านี่มันเกาะดีเนาะย่าน
เหนียว
เจอ เจ้าเก่าเจ้า
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
โลสองร้อย
อ่า นิ่มกว่าไหม
โอเค
โอเคเนาะหนูช่างนี้แม่หน่อยลูก
ให้ดูพี่กิ๊กนี่
หกโลพอดีค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ
เออแค่นี้ก่อนใจตังค์ตก ฮะ แค่นี้แหละ เอาไหม
ชอบเนื้อแบบไหนลูกค้าก็สั่งเจ๊อ้อมได้เลยนะ เดี๋ยวเจ๊อ้อมคัดให้นะครับผม สำหรับลูกนี้ก็ลูกค้าบอก ชอบนิ่ม นะครับผม สุกหวาน
มา
ลูกค้าชอบทานสุก
เห็นยัง
ชอบทานสุกเหรอคะลูกค้า จะได้หวานๆเนาะ ลูกค้าก็จอดชอบปอกสุกเหมือนกันแหละ
ครับ
ได้ปอกง่ายๆตัดทีเดียวออกเลย
ฮะ
อ๋อ
เอาเนื้อไก่ฉีกลูกนึง
ลูกใหญ่ไหมใหญ่ฉีก
เอาลูกเล็กลูกใหญ่
นี่นี่นี่
ลูกนี้นะ
ให้เขาดูสวย
ของพี่หกโล อันนี้นิ่ม นิ่ม นิ่ม ฮะ อะไรนะคุณป้า พูดอะไรไม่รู้เรื่อง โอ้ เน็ตชอบ ชอบสิ่งนี้
เน็ตหายเน็ตหาย
เออ เอาไหม เอาเนื้อไก่ฉีกนะ โอเคโอเค เนื้อไก่ฉีก
จ้ะ ได้ไหม
อันนี้นิ่มไป
โอเคโอเค ขอกิน
อ่า
โอเค
จ้ะช่างนี้ลูกแยกถุงมาลูกค้า
โอเคแค่นี้แหละ
เดี๋ยวที่อย่าเพิ่งวางบอกเขาก่อนว่าหนักกิโล
<laughs>
ห้าโลสองค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ได้ค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ
อ่าเห็นไหมลูกค้าก็สั่งไปสองลูกเลยเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ครับ มาแบบนี้พอดีเลยครับ เดี๋ยวลูกค้าจะรอนานมาเรื่อยๆ ไปปอก
เอาน้ำมาให้พี่บ่าวหน่อยลูกน้ำที่ยังไม่ได้เปิดมีไหม
จ้าซื้อมาอีกจ้ะ
เอาแอบหยิบมาพี่บ่าวหน่อยดิ
จ้า
ครับ เรียบร้อยสองลูกสำหรับคิวนี้นะผมแล้วเจอ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
น้ำกินน้ำ
ครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
คอแห้ง
subscribe ด้วยนะผมขอบคุณ ลูกค้าด้วยนะผมจัดไปสองลูกเลยนะผม อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะกับร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรบินนะครับผม เอฟ ซี แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ